และแมพ Fisch เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะท่านผู้ชมเป็นอัปเดตอีเวนต์วาเลนไทน์นะฮะซึ่งมีปลาใหม่ให้เราเนี่ยได้ตกด้วยท่านผู้ชม ซึ่งเป็นปลาอีเวนต์นะนะแล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมวาเลนไทน์อีเวนต์ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำกับเพื่อนได้ หรือว่าจะทำคนเดียวก็ได้นะฮะในจุดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าอีเวนต์นี้เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างที่จะยากท่านผู้ชมตกปลาห้าสิบตัวตกปลาหนึ่งร้อยตัวตกปลาห้าร้อยตัว สองพัน ตัวแล้วก็ ห้าพัน ตัวท่านผู้ชม คือตก ห้าพัน ตัวเนี่ยเราจะได้ในส่วนของเรือเป็ดนะฮะเรือห่านหรือเปล่าเออน่าน่า น่าจะเป็นเรือเอ้ยเรือหงส์สิหงส์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตามหาเจ้าปลาใหม่ท่านผู้ชมคือเป็นปลาอีเวนต์นะฮะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เกิดนะเพราะว่ามันเกิดชั่วโมงละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองท่านผู้ชมรีวันหาไม่ได้ด้วยนะฮะซึ่งปลาอีเวนต์เนี่ยน่าจะตกยากพอสมควรผมเนี่ยยังไม่เคยตกเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตามหากันซึ่งแน่นอนว่าการตามหาของผมนั้นก็คือการรีเซิร์ฟท่านผู้ชมคือการเปลี่ยนเซิร์ฟนั่นแหละนะฮะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเปลี่ยนเซิร์ฟท่านผู้ชมเรามาดูที่ร้านค้ากันก่อนนะฮะซึ่งในร้านค้าเนี่ยมันมีของใหม่เข้ามาอยู่นะมีเรือวาเลนไทน์ด้วยท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นแพ็คนะฮะซึ่งเราเนี่ยจะได้เรือท่านผู้ชมแล้วก็ได้ Love Lantern นะฮะซึ่งเป็นตะเกียงนั่นเองราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ท่านผู้ชมแล้วก็บวกโชคคูณสองเนี่ยสามสิบนาทีด้วยนะฮะส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรือเหมือนกันคือได้เรือเรือแห่งความรักท่านผู้ชม <laughs> ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux มี skin เบ็ดเข้ามาใหม่ด้วยนะมี skin เบ็ด Heaven Rod นะฮะแล้วก็มี skin เบ็ด No Life Rod ท่านผู้ชมซึ่งราคาเนี่ยก็จะต่างกันไปนั่นเองส่วนอันนี้เนี่ยเป็น skin เบ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอ่า Abyssal เบ็ด Abyssal เหรอน่าจะใช่นะ อันนี้เขาเขียนไว้อยู่ท่านผู้ชมคือผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่เบ็ด Abyssal หรือเปล่าแล้วก็มีในส่วนของทุ่นใหม่เข้ามาด้วยสามทุ่นนะฮะซึ่งก็จะประมาณนี้ส่วนแพ็คอื่นๆเนี่ยก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยโอเคเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยรีเซิร์ฟกันดีกว่าท่านผู้ชมคือไปเปลี่ยนเซิร์ฟหาอีเวนต์ตกกันดีกว่านะฮะท่านผู้ชมแล้วเหมือนว่าผมเนี่ยจะเปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วก็มาเจอเจ้าตัวนี้แล้วนะฮะซึ่งแน่นอนว่ากูจะตกได้ <laughs> คนมาตกกันเยอะอยู่นะผมอาจจะต้องใช้หัวปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันชอบหัวปลาฉลามหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวลองดูฮะซึ่งกว่าจะรีเซิร์ฟมาเจอเนี่ยใช้เวลานานมากท่านผู้ชมคือมีคนตกกันอยู่เยอะนะตอนนี้เฮ้ยมีคนได้แล้วอะได้แล้วมันจะหายไปไหมไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่ามันน่าจะหายไปหรือเปล่าคิดว่านะ <laughs> ผมขอตัวหนึ่งได้ไหมขอตัวหนึ่งพี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งดึงขึ้นคือให้คนอื่นดึงด้วยอ่ะอันนี้ขึ้นมาฮะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดเพื่อนดึงขึ้นแล้วเนี่ยอีเวนต์มันจะหายไปหรือเปล่าท่านผู้ชมอืมลองดูสิเขาจะดึงขึ้นหรือเปล่าดึงขึ้นไหมยังดึงไม่ขึ้นฮะแต่ผมเนี่ยต้องรีบละเหมือนจะมีแค่ตัวเดียวด้วยหรือเปล่าอืมยังไม่ได้อีกเหรอยังไม่ได้ <laughs> คือเพื่อน เพื่อนใจเย็นๆนะ เพื่อนอย่าเพิ่งรีบดึง ให้คนอื่นได้ด้วย อืม อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โห เพื่อนได้แล้ว อ๋อ ได้แล้วมันหายไปจริงๆด้วยท่านผู้ชม กว่าเพื่อนจะดึงขึ้นมาได้ <laughs> ใช้เวลานานมาก แสดงว่ามันตึงมือมากๆนะฮะ โอเค เปลี่ยนเซิร์ฟกันเถอะ และหลังจากที่ผมเนี่ยตามหาอีเวนต์มาอย่างนานท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยมันเกิดแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะต้องตกให้ได้ ซึ่งในครั้งนี้แหละ <laughs> คือ อืม หาเวลาตกมานานมากท่านผู้ชม กว่าจะรีเจอมัน ใช้เวลาแบบโคตรนานนะฮะ ซึ่งในรอบนี้แหละ ผมต้องตกมันให้ได้ ซึ่งนี้เป็นตัวแรก ยังไม่ได้เลย มันกินเหยื่ออะไร มันชอบกินเหยื่ออะไร ไอ้ปลาสีชมพูตัวนี้ท่านผู้ชม คือมันคือปลาอะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นปลาสีชมพู แต่คือไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไร อืม เฮ้ย อันนี้อะไร อันนี้ยังไม่ใช่ฮะ มันชอบกินอะไรอะ หรือจะเป็นหัวฉลามหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยผมใช้เหยื่อ Truffle Worm นะฮะ ซึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันชอบกิน Truffle Worm หรือเปล่า แต่ขอลองใช้ดูก่อน มันอาจจะชอบกินนะ อืม ขึ้นมา เจ้าปลาวาเลนไทน์ ซึ่งตัวมันสีชมพูด้วย หางเหมือนจะเป็นรูปหัวใจนะเมื่อกี้นี้ที่สังเกต ขึ้นมาฮะเจ้าปลา จงออกมาเจ้าปลาสีชมพูตัวใหญ่ ซึ่ง <laughs> ซึ่งไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ งูยักษ์โบราณหรือเปล่า Serpent อ่าวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ไหม มันน่าจะชื่อนี้นะ Serpent Valentine มา ยังไม่ได้เลยอ่ะ มันชอบกินเหยื่ออะไร ผมอาจจะต้องกลับไปใช้ Truffle Worm อีกหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยผมใช้เหยื่อกุ้งอยู่นะฮะ ยังไม่ได้มันสักทีท่านผู้ชม จงออกมาเจ้าปลาวาเลนไทน์ ซึ่งกว่าจะเจอเนี่ยรอนานมาก ขอเถอะตัวเนี้ย <laughs> ขอเถอะ เออ เอาขึ้นมา เหยื่ออะไรก็ได้ตอนเนี้ย คือตอนนี้ใช้ทุกเหยื่อที่คิดว่ามันจะกินท่านผู้ชม อืม อันนี้ก็ยังไม่ใช่ อันนี้เป็น Swordfish นะฮะ ซึ่งผมอาจจะลองเปิด Fish Radar ดูดีกว่าท่านผู้ชมว่ามันตกได้ช่วงไหนบ้าง อืม เดี๋ยวลองดูซิ อ๋อ มันสามารถตกได้ตลอดเลยท่านผู้ชมตรงนี้ อ๋อ มันชื่อ Love Love Storm Elf นะฮะ นี่ไงมันมีชื่อบอกอยู่ โอเค มันเป็นปลาไหลนะ ปลาไหลแห่งความรัก มาเลยเจ้าปลาไหลแห่งความรัก ขึ้นมา อันนี้ยังไม่ได้เลยนะฮะ มันตัวไหนวะ มันต้องลบเท่าไหร่อะ <laughs> คือผมไม่รู้เลยว่ามันลบเท่าไหร่ท่านผู้ชม อืม อันนี้คือตัวแรกนะที่ผมจะตกได้ และเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจะได้แล้วท่านผู้ชม ล้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god <laughs> โอ้ my god ลบเยอะมาก โอ้โห ลบเก้าสิบ โอ้โห ถึงว่าทำไมคนอื่นๆเนี่ยดึงช้ามากท่านผู้ชม ดูดิ มันค่อยๆขึ้นทีละนิดนะฮะ มันแบบขึ้นทีละแบบว่านิดๆหน่อยๆท่านผู้ชม ก็ว่าอยู่ทำไมคนอื่นๆเนี่ยเขาดึงกันนานมาก ซึ่ง อื้อฮือ ผมก็น่าจะดึงนานเหมือนกันนะ อืม ต้อง ต้องใช้สมาธิ อืม ต้อง <laughs> คือสมาธิต้องมา อันนี้ต้องตกให้ได้ฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวแรกของผมด้วย คือต้อง อืม คือถ้าเกิดเป็นเบ็ด No Life Rod เนี่ย คิดว่าน่าจะตกได้ง่ายๆท่านผู้ชม อันนี้เป็นเบ็ดแบบว่า Heavily ไง เบ็ด Heaven Rod นะฮะ มันไม่มีฟันปลา แต่ก็ไม่เป็นไร ผมคิดว่ามันยังพอดึงปลาได้ท่านผู้ชม ไอตัวนี้ Love Storm L นะฮะ จงขึ้นมา ตัวแรกของผม ผมจะตกมันได้ แต่ว่ามันลบเก้าสิบเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเบ็ดดีๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตกไม่น่าจะขึ้นท่านผู้ชม คือมันตกยากมาก จงขึ้นมาฮะ เจ้า Love Storm L อืม ตกยาก ตกยากจริง <laughs> รอเป็นชั่วโมงนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันเกิดชั่วโมงละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง คือมันรอนานมากกว่าจะได้ตกแต่ละทีเนี่ย โอ้ my god แต่ตัวนี้เนี่ยผมต้องขอแล้วแหละ จงขึ้นมาเจ้า Love Storm เจ้าปลาไหลแห่งความรัก อ่ะ มาฮะ อันนี้ อืม ขึ้นมา โอ้ย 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 อย่านะ คือนายก็ลดเร็วด้วย แล้วก็ตกยากมากๆด้วย ขึ้นทีละนิดนี่เหรอ <laughs> ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยเองอะ ตัวเนี้ย อืม จงขึ้นมา ตัวนี้เนี่ย อ่า ได้แล้วท่านผู้ชม เป็นตัว limited นะฮะ Love Storm L Big ด้วยนะ เดี๋ยวดูสิ อืม Love Storm L และนี่คือเจ้า Love Storm L ท่านผู้ชม คือมันตัวใหญ่มากอะ คือดูดิ ผมไม่สามารถดูหน้ามันได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันตัวใหญ่เกินไป มันเป็นตัว big นะฮะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ท่านผู้ชม ก็ตัวมันใหญ่มาก พอนั่งเรือทีนึงเนี่ยน้องเนี่ยหัวจุ่มน้ำ <laughs> หัวจุ่มน้ำไปเลยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองเอาน้องเนี่ยกลับไปดูราคากันดีกว่าว่า ราคาเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งจะได้เอามา อืม เอามารีสักหน่อย จะได้รู้ว่ามันจะราคาเพิ่มไปสักเท่าไหร่เชียว ท่านผู้ชม ขอดูราคาตอนนี้ก่อน ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักเยอะอยู่นะ หมื่นกว่าเลย ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ตัวบิ๊กนะเนี่ย น้ำหนักเป็นหมื่นท่านผู้ชม ไหน มาลองดูสิ ขอเช็คราคาหน่อยฮะ ตัวนี้ อุ๊ย ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านผู้ชม แพงอยู่นะ โอเค ขอรีก่อน ราคาแพงแล้วก็ขอรีสักหน่อย โอ้ น้ำหนักเหลือ เจ็ดพัน นะ <laughs> น้ำหนักเหลือ เจ็ดพัน ท่านผู้ชม อุ๊ย น้ำหนักเหลือ ห้าพัน ต่ำกว่าเดิมอีกนะฮะ แต่ว่าสามารถเอาไปทำเป็นปกได้ท่านผู้ชม <laughs> คือรีให้มันตัวเล็กลงหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันตัวใหญ่เกินไป หน้าน้องเนี่ยเท่มากเลยอะ คือเป็นปลาแห่งความรักท่านผู้ชม หางน้องเนี่ยเป็นรูปหัวใจด้วยนะ นี่เลย เห็นไหม ก่อนจะตกได้เนี่ยตกยากมากนะฮะ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมีฉลามวาฬเกิดด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยไปตกฉลามวาฬสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดให้มารออีเวนต์อีกสักรอบเนี่ยคงไม่ไหวท่านผู้ชม เพราะว่ามันเกิดชั่วโมงละครั้งนะ ถ้าเกิดต้องมารอเนี่ย <laughs> คงไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว คือตอนนี้เนี่ยก็นานมาก ผมรอมา สอง ชั่วโมงท่านผู้ชม สอง ชั่วโมงกว่า โอ้ my god กว่าจะตกได้แต่ละตัวเนี่ยมันช่างยากลำบากนะฮะ ซึ่งมาแล้ว ตอนนี้ฉลามวาฬมันเกิดนะ ไม่ได้มาตกนานแล้ว ขอมาตกสักหน่อยเจ้าฉลามวาฬ อืม ใช้หัวฉลามด้วยนะในการตก ครั้งแรกได้เลยไหม ยังไม่ได้ ฉลามวาฬชอบกินอะไรจำไม่ได้แล้ว น่าจะชอบกินกุ้งหรือเปล่า เดี๋ยวลองเอาเหยื่อกุ้งมาตกดูสิ มันอาจจะกินง่ายขึ้นนะฮะ อืม มาเจ้าเหยื่อกุ้ง อืม กุ้งทองอยู่ไหน Night Shrimp เอา Night Shrimp แล้วกันนะ อืม เอาเป็น Night ดีกว่า อันนี้น่าจะตกได้ง่ายขึ้นนะฮะ และตอนนี้เนี่ยผมตกได้เจ้าฉลามวาฬแล้วท่านผู้ชม คือมันออกง่าย ง่ายอยู่นะ <laughs> ตั้งแต่ที่เราเนี่ยใช้กุ้งนะฮะ มันก็ออกง่ายขึ้น อืม จงขึ้นมา โอ้ไม่ได้ตกนานมากเจ้าฉลามวาฬเนี่ย คือไม่ค่อยได้เจอมันเลยนะหลังๆ หรือว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาหรือเปล่า มีส่วนเป็นไปได้ท่านผู้ชม แต่ขึ้นมาเลยฮะเจ้าตัวนี้ ผมจะเอามันมาเก็บสะสมไว้ ถ้าเกิดผมไม่เผลอขายมันไปก่อนนะ อืม ฉลามวาฬได้แล้ว เจ้าฉลามวาฬตัวนี้เนี่ยมันเคยดีแต่ก่อนท่านผู้ชม ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยตกมาแล้วนะฮะ สำหรับปลาที่เราตกได้ในวันนี้นะฮะ ก็น่าจะมีตัวนี้ท่านผู้ชมไฮไลท์เลย นะฮะ เจ้า Love Storm Elf ปลาไหลแห่งความรักท่านผู้ชม ปลาไหลพายุพายุความรักใช่ไหม เออ <laughs> คือชื่อมันแปลกๆนะ โอเค ตัวนี้แหละ เป็นตัวที่เป็นไฮไลท์ท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นตัว limited นะ แล้วก็เกิดชั่วโมงละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ใครที่ไม่ทันเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันแย่งกันตกด้วยนะฮะ คือใครตกได้ก่อนก็คือได้ไปเลย คือมันตกยากมากนะจริงๆ ตัวนี้เนี่ยหางเป็นรูปหัวใจด้วยท่านผู้ชม คือตัวมันสวยงามมากนะฮะ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้ตกมานานก็คือตัวนี้ท่านผู้ชม ฉลามวาฬ คือไม่ได้ตกนานมากตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยดังมากนะฮะ ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนตกแล้ว เพราะว่ามันตกยุคแล้ว <laughs> มันตกยุคแล้วท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ